สวัสดีครับ ผม Kavee Chukitkasem ครับ นักสร้างอิสรภาพทางการเงินและฝันอยากเห็นคนไทยทุกคนมีอิสรภาพทางการเงินครับ คลิปนี้ผมขอต่อยอดนิดนึงนะครับ ใน playlist เรื่องเกี่ยวกับอิสรภาพทางการเงินเนี่ยประมาณ EP ที่ ยี่สิบ เนี่ยผมคุยในเรื่องของการลงทุนที่ที่ลงทุนได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งมันมี สอง แบบก็คือ Dollar Cost Average กับอีกวิธีหนึ่งก็คือ value averaging นะครับ ก็มีคำถามเข้ามา ผมก็เลยอยากอธิบายเพิ่มว่าการลงทุนแบบ dollar cost average ผมเข้าใจว่าทุกคนคงจะคงจะค่อนข้างที่จะชิน หรือว่ารู้ค่อนข้างเยอะ แต่การลงทุนแบบ value averaging เนี่ยมันมีข้อดีอยู่อันหนึ่งซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ยผมพูดเอาไว้แต่ยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ มีคนถามเข้ามาเหมือนกันนะครับว่า value averaging เนี่ยในความเป็นจริงเนี่ยเหมาะมากนะครับกับการจัดพอร์ตการลงทุนตามที่เราต้องการตามวัตถุประสงค์ได้ดีกว่าการลงทุนแบบ Dollar Cost Average เพราะฉะนั้นคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับว่าการลงทุนแบบ Value Averaging เนี่ยจะจัดพอร์ตการลงทุนเป็นสัดส่วนการลงทุนแต่ละสินทรัพย์เนี่ยได้ง่ายกว่าการลงทุนแบบ Dollar Cost Average ซึ่งทั้งสองวิธีนี้เป็นการลงทุนแบบมีวินัยทั้งคู่แต่ Value Averaging เนี่ยมันมีข้อดีอย่างไรนะครับในแง่ของการจัดพอร์ตการลงทุนเมื่อเทียบกับ Dollar Cost Average นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะรู้ความแตกต่างระหว่าง สอง วิธีนี้นะครับ DCA กับ VA Dollar Cost Average กับ Value Averaging เนี่ยให้กลับไปดู playlist เรื่องอิสรภาพทางการเงิน EP ที่ ยี่สิบ นะครับหรือดูตรงนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะทบทวนนิดนึงนะครับ อย่างไรก็ตามก่อนที่เราจะไปติดตามในเรื่องการลงทุนเพื่อมีอิสรภาพทางการเงินนะครับ อย่าลืมติดตามช่อง Vee Investment Academy นะครับ กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปดีๆ ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ตั้งใจจะทำอีกนานนะครับ เพื่อที่จะให้ทุกคนมีอิสรภาพทางการเงินครับ อ้าว คราวนี้เราไปดู ทบทวนนิดนึงนะครับว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ย Dollar Cost Average นะครับกับการลงทุนแบบ Value Averaging เนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไง แต่เป็นการลงทุนจัดพอร์ตการลงทุนหรือการลงทุนรายสินทรัพย์แบบมีวินัยทั้งคู่ และ key หรือกุญแจสำคัญในการประสบความสำเร็จของการลงทุนทั้งสองวิธีนี้ ผมย้ำไปเมื่อคลิปก่อนหน้านี้เรื่องเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนแบบ DCA กับ VA ก็คือการเลือกสินทรัพย์ที่ถูกต้อง ไม่ว่าจะลงทุนแบบไหนก็ตามนะครับ จะไม่ใช่ DCA ก็ได้ จะไม่ใช่ VA ก็ได้ หรือเป็นการลงทุนแบบสไตล์แบบ Warren Buffett ที่เน้นการลงทุนเป็นหุ้นรายตัวเลยเนี่ย หรือจะเป็นแบบเรย์ ดาลิโอที่เป็นเรื่องของการจัดพอร์ตลงการจัดพอร์ตการลงทุนเพื่อกระจายความเสี่ยงเยอะๆเนี่ย การเลือกสินทรัพย์เนี่ยถ้าคุณเลือกผิด ไม่ว่าจะลงทุนแบบไหน มันก็ไม่ได้กำไรครับ เพราะฉะนั้น หลายคนบอกว่า DCA กับ VA เนี่ยมันไม่ดีนะ เนื่องจากว่าบางคนทำไปแล้วมันขาดทุน ผมก็ต้องย้อนกลับถามไปว่าแล้วแล้วถ้าเราลงทุนแบบอื่น แล้วเราไปเลือกสินทรัพย์ที่ผิดเลือกหุ้นที่ผิด ยังไงมันก็ขาดทุนอยู่ดีอะครับ เพียงแต่ว่า DCA กับ VA เนี่ยถ้าคุณเลือกสินทรัพย์ที่ดีจัดพอร์ตที่ดี และมีวินัย ผมเชื่อว่ามันมีโอกาสประสบความสำเร็จเพราะคำว่าวินัยและก็คำว่าอดทนนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดู <laughs> ผมเกริ่นไปซะยาวเลยนะฮะเอาเรามาดูกันก่อนนะครับ DCA ทุกคนคงรู้แล้วนะครับว่าคือการลงทุนหลักทรัพย์ หรือว่าสินทรัพย์ใดๆ ก็ตามไม่ว่าจะเป็นหุ้นทองคำคริปโตเคอเรนซีนะครับหรือจะเป็นตราสารหนี้พันธบัตรรัฐบาลอะไรก็แล้วแต่นะครับ ทุกเดือนเดือนละด้วยจำนวนเงินเท่าๆกันนะครับ เพื่อที่จะได้ประโยชน์ตรงที่ว่าเวลาสินทรัพย์นั้นราคาลดลงเนี่ยเราจะซื้อได้จำนวนหน่วยเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นจำนวนหน่วยที่เราจะซื้อมันก็จะได้ต้นทุนที่ต่ำลง มันถึงได้เรียกว่า dollar cost average คือ cost หรือต้นทุนพูดง่ายๆ dollar cost average นี่คือการบริหารต้นทุนด้วยการใส่เงินจำนวนเท่าๆกันทุกงวด เช่นเดือนละหมื่น เดือนละหมื่น เดือนละหมื่น ก็หมื่นบาทหมื่นบาทหมื่นบาทไปทุกเดือน แต่ value averaging เนี่ยแตกต่างจาก DCA ใส่เงินทุกเดือนเหมือนกัน แต่จะเน้นในเรื่องของมูลค่าสินทรัพย์ในพอร์ต หรือว่ามูลค่าของสินทรัพย์แต่ละสินทรัพย์เช่นหุ้นนะครับตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ในพอร์ตการลงทุนต้องเป็นไปตามเป้าหมาย เช่น เดือนมกราคมเราต้องการ มูลค่าสินทรัพย์เริ่มต้นคือ หมื่น บาท เราใส่หมื่น หมื่นบาทเท่ากับ DCA นั่นแหละ แต่พอเดือนที่สองเนี่ยเราต้องดูว่าสินทรัพย์ของเราเนี่ยมีมูลค่าเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลง ถ้ามูลค่ามันเพิ่มขึ้น เดือนต่อไปเราก็จะใส่เงินน้อยลง เพื่อให้พอร์ตของเราเป็น สองหมื่น นะครับเราไม่ได้ใส่หมื่นนึงนะครับ เราต้องการให้พอร์ตของเราเป็น สองหมื่น ไม่ว่าพอร์ตเดือนต่อไปของเราจะขึ้นหรือจะลงหรือราคาสินทรัพย์ของพอร์ตของเราหรือหุ้นตัวใดตัวหนึ่งขึ้น หรือว่าลงเราจะกำหนดเป้าหมายในการลงทุนว่าเดือนที่สองนะครับยังไงเราก็ต้องการ สองหมื่น นะครับเติมเงินให้ได้แค่ สองหมื่น เดือนที่สามเราก็เติมเงินให้ได้ สามหมื่น เดือนที่สี่ก็เติมเงินให้ได้ สี่หมื่น ไม่เหมือน DCA ที่ใส่เดือนละหมื่นเดือนต่อไปจะเป็นเท่าไหร่ไม่รู้แต่ฉันก็ใส่ทีละหมื่นทีละหมื่นทีละหมื่นเพราะฉะนั้นมูลค่าของพอร์ตของ DCA จะผันผวน แต่มูลค่าของพอร์ตแบบ value averaging เนี่ยจะไม่ผันผวนจะเป็นไปตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้ นะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูนิดนึงว่าแล้วแบบ value averaging เนี่ยด้วยความที่มูลค่าของพอร์ตเนี่ยเป็นไปตามเป้าหมาย เพราะฉะนั้นข้อได้เปรียบของ value value จริงๆ DCA กับ value averaging เนี่ยเป็นวิธีการลงทุนที่อาศัยวินัยแล้วก็มีผลดีคล้ายๆกันนะครับแต่ value averaging เนี่ยมีผลดีในเรื่องของการจัดพอร์ตการลงทุนที่ดีนะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับว่า ตัว นะครับตัววิธี value averaging เนี่ยมันมีข้อดีในเรื่องของการจัดพอร์ตการลงทุนดีกว่า dollar cost average ยังไงนะครับเอาเรามาดู Excel เดี๋ยวผมจะฝาก Link File Excel นี้ไว้ข้างล่างนะครับ เอาไว้ให้ทุกท่านลองไปดูเป็นตัวอย่างนะครับ นี่คือวิธีการจัดพอร์ตโฟลิโอโดยใช้กองทุนกองทุนรวมเนี่ยแหละครับ ของกสิกรไทยเนี่ยนะครับโดยโดยการลงทุนตรงนี้ผมจะลงทุนทั้งหมดนะครับ ดูสินทรัพย์ที่ผมลงทุนนะครับ หนึ่ง ก็คือ K-Fix Plus K-Fix Plus เนี่ยเป็นการลงทุนในพันธบัตรตราสารหนี้เอกชนพันธบัตรรัฐบาลนะครับ K-เซ็ต ห้าสิบ ก็คือการลงทุนในหุ้นขนาดใหญ่ ห้าสิบ ตัวในตลาดหุ้นไทย แต่ลงทุนอันนี้เป็นหน่วยลงทุนทั้งหมดนะครับ คุณสามารถที่จะซื้อกองทุนนี้ผ่าน K My Fund หรือจะผ่าน K Plus หรือถ้าเป็นของธนาคารอื่นท่านก็ไปดูที่โปรแกรมของแต่ละแต่ละที่หรือจริงๆแล้วเดี๋ยวนี้ก็จะมีหน่วยงานเป็นแอปกลางอะครับในการที่จะซื้อกองทุนได้แทบจะแทบจะทุกกองนะครับ อันนี้เป็นหุ้นนะครับ แล้วก็ เค ซี ซี ที วี นี่ลงทุนในหุ้นจีน เค จี Health เนี่ยลงทุนใน หุ้นเกี่ยวข้องกับสุขภาพทั่วโลก K-Gemo ก็คือการลงทุนในหุ้น Emerging Market แล้วก็ K-Gold ก็คือการลงทุนทางเลือกอย่างหนึ่งก็คือการลงทุนในทองคำนะครับ อ่ะคราวนี้เราตั้งใจว่าอ่ะเดือนผมจะเริ่มต้นจากวันที่ สามสิบ เดือน หก ก็คือย้อนหลังไปประมาณจากจากนี้ปีหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้เห็นสมมุติผมเริ่มต้นวันที่ สามสิบ เดือน หก ปีที่แล้วคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผมตั้งใจจัดพอร์ตแบบนี้ครับว่าใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตการลงทุนนะครับ เดี๋ยวเราจะให้วิธี value averaging นะครับ โดยโดยโดยเน้นในเรื่องของเป้าหมายของมูลค่าพอร์ตของเราในแต่ละเดือน โดยตั้งตั้งพอร์ตการลงทุนเอาไว้ว่าอ่ะเราจะเริ่มต้นด้วยการลงทุนในพันธบัตรรัฐบาล แล้วก็กองตราสารหนี้เอกชนเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลงทุนในหุ้นไทย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลงทุนในหุ้นจีน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลงทุนใน หุ้นสุขภาพทั่วโลกนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ลงทุนในหุ้น emerging market ก็คือ เค เจ เอ็ม โอ นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลงทุนในทองคำ สิบเปอร์เซ็นต์ รวมกันทั้งหมดนี้นะครับเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือพอร์ตของเรานะครับ โดยถ้าดูตรงนี้เราก็จะเห็นได้ว่าพอร์ตหุ้นของเราจะมีอยู่ สี่ กองนะครับ ลงทุน ยี่สิบ สิบ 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 นะครับก็คือลงทุนในหุ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลงทุนในตราสารหนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลงทุนในการลงทุนทางเลือกคือทองคำเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าใครจะบอกเป็นคริปโตเคอเรนซีคุณก็ใส่ตรงนี้เป็นคริปโตเคอเรนซีได้นะครับอ่ะเดือนแรกปุ๊บ สิ้นเดือนที่ หก วันที่ สามสิบ เดือน หกปุ๊บ เราตั้งใจจะจัดพอร์ตของเราโดยการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทเห็นไหมครับ เราต้องการให้พอร์ตของเรามีเงิน หนึ่งหมื่น บาท เราก็จะไปซื้อกองทุนเลยครับ เดี๋ยวนี้กองทุนส่วนใหญ่ก็มูลค่าการซื้อขั้นต่ำก็ประมาณ ห้าร้อย บางที่ก็อาจจะให้ได้แค่ร้อยบาทนะครับเริ่ม การซื้อขั้นต่ำเริ่มลดลงเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องการลงทุนเดือนแรก หนึ่งหมื่น บาท เพราะฉะนั้นสิ้นเดือน หก วันที่ สามสิบ เดือน หก ปุ๊บ เราจะใส่เงินอย่างนี้ครับ ก็คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะใส่ในตราสารหนี้คือ K-Fix Plus สี่พัน บาทก็คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใส่เงินในหุ้นไทย เค สิบ ห้าสิบ สองพัน บาทคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใส่ในหุ้นจีน สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งพัน บาท ใส่ในหุ้นสุขภาพทั่วโลกนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ หนึ่งพัน บาท จาก หมื่นหนึ่งนะครับ K-Gemo ก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ หนึ่งพัน บาทเท่ากัน แล้วก็ K-Go สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งพัน บาทเท่ากัน รวมกันทั้งหมด สี่พัน สองพัน แล้วก็อีก หนึ่งพัน บาทอีก สี่กองเนี่ย รวมกันเป็น หนึ่งหมื่น บาท เพราะฉะนั้นเดือนแรกสิ้นเดือนวันที่ สามสิบ เดือน หก เราก็จะมีเงิน หนึ่ง บาทนะครับ อยู่ในพอร์ตการลงทุนของเราตามนี้นะโอเคนะครับ พอเสร็จปุ๊บเราก็ในสิ้นเดือนที่ หก เราก็จะมี เอ็น เอ วี ตอนสิ้นเดือนที่ หก เพราะเราใส่เงินไปตอนสิ้นเดือนนะครับ ก็จะมี เอ็น เอ วี เท่ากันก็คือ หนึ่งหมื่น บาท มี สี่พัน สองพัน พัน หนึ่งพัน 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 หนึ่ง ก็เช่นเดียวกันนะครับ พอเดือนถัดมา เดือนถัดมาปุ๊บเนี่ยเดือนที่ เจ็ด วันสิ้นเดือนที่ เจ็ด นะครับ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ เราก็มาดูพอร์ตการลงทุนของเรานะครับ ดูช่องนี้นะครับ พอร์ตการลงทุนของเราเนี่ย ซึ่งท่านสามารถที่จะไปดู เอ็น เอ วี ในวันสิ้นวันนั้นเนี่ย ได้จากตัวแอปของท่านเลย จะดูผ่านคอมพิวเตอร์ หรือจะดูผ่านมือถือ ท่านใช้แอปอะไรเนี่ย มันก็จะโชว์ เอ็น เอ วี ทุกวัน <laughs> นะครับ เพียงแต่ว่าเราไม่ได้ดูทุกวัน เราจะดูวันสิ้นเดือน ก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด นี้เราลงทุนเริ่มต้นวันที่ สามสิบ เดือน หก แล้ววันที่ สามสิบเอ็ด เดือน เจ็ด คือ หนึ่ง เดือนถัดไป เราก็มาดู เอ็น เอ วี ในพอร์ตเราครับ แล้วเราก็กรอกตัวเลขลงไปเลย เพราะว่าตัวเลขเนี่ยมันก็จะโชว์อยู่ในพอร์ตของเราว่าตอนนี้พอร์ตการลงทุนของเราเนี่ยสิ้นเดือนที่ เจ็ด เป็นเท่าไหร่ เราก็ใส่ไป ปรากฏว่า K-Fix Plus นะครับ จาก สี่พัน บาท พอสิ้นเดือนที่ เจ็ด ปุ๊บเนี่ยนะครับ มันก็ขึ้นมาเป็น สี่พันเก้าร้อย นี่ตัวเลขจริงนะครับ ตัวหุ้นไทยจาก สองพัน นี่หุ้นลงนะครับ เหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด บาท เค ซี ซี ที วี หุ้นจีนปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อย เค จี Health ปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อย K-Gemo ปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อย K-Go ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อย ปรากฏว่าส่วนใหญ่ก็ขึ้นหมดครับ ยกเว้นหุ้นไทยนะครับ ในเดือนที่ เจ็ด พอร์ตของเราจากเดิม หนึ่งหมื่น บาท เห็นไหมครับ จากเดิมที่เราตั้งเป้า หนึ่งหมื่น บาท ปุ๊บ พอสิ้นเดือนที่ เจ็ด นะครับ ลงทุนมา หนึ่ง เดือนละ ปรากฏว่าพอร์ตของเราเป็น หนึ่งหมื่นสองร้อยสอง บาท พอร์ตของเราเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ในเดือนที่ เจ็ด เนี่ย เราต้องตั้งเป้าหมายว่าเราต้องการที่จะให้พอร์ตของเราเนี่ยเป็น สองหมื่น ตาม value averaging คือเน้นที่พอร์ตการลงทุนหรือ เอ็น เอ วี ที่เป็นเป้าหมาย เดือนที่ สอง เราต้องการ สองหมื่น ถูกไหมครับ เดือนที่ สอง เราต้องการ สองหมื่น เพราะฉะนั้น สองหมื่น ปุ๊บนะครับ เราต้องการลง เราก็ต้องมี K-Fix Plus เท่าไหร่ เราก็ต้องมี K-Fix Plus จากเดิม สี่พัน เพิ่มขึ้นเป็น แปดพัน เพราะต้องการลงทุน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับ K-Set ห้าสิบ ก็ขึ้นมาเป็น สี่พัน เพราะว่าเงินพอร์ตของเราต้องการเดือนที่ เจ็ด ก็คือเดือนที่สองเลยต้องการเป็น สองหมื่น เพิ่มขึ้นมา หมื่น บาท เค ซี ซี ที วี ก็ต้องลงทุนเพิ่ม ก็ต้องมีเงินเป็น สองพัน นะครับ ตัว เค จี Health เราก็ต้องเพิ่มเงินลงทุนให้เป็น สองพัน บาท K-Gemo ก็ต้องเป็น สองพัน บาท และก็ K-Go ก็ต้องเป็น สองพัน บาท แต่พอร์ตการลงทุนตอนสิ้นเดือนเป็นแบบนี้ครับ นะครับ มันได้ สี่พัน ใน K-Fix Plus K เซ็ต ห้าสิบ มันได้ หนึ่งพันเก้าร้อย เพราะฉะนั้นถ้าเรามองตรงนี้นั่นหมายถึงว่า K-Fix Plus เราก็จะเติมเงินเพื่อให้เป็น แปดพัน บาท เราก็เติมเงินไม่ถึง สี่พัน ถูกไหมเช่นเดียวกันกับ K-Gemo เราก็เติมเงินไม่ถึงไม่ถึง พัน บาทถูกไหมครับ เพราะว่าเรามีพอร์ตตอนนี้คือประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท แต่ว่าพอร์ตที่เราต้องการเนี่ยคือ สองพัน เพราะฉะนั้นเราต้องการแค่ เก้าร้อย เพราะฉะนั้นเราจะต้องใส่เงินในแต่ละกองเนี่ยไม่เท่ากันละ มันจะไม่ใช่เป็นเหมือนเดิมก็คือใส่ K-Fix Plus สี่พัน บาท ใส่ K Set ห้าสิบ สองพัน บาท ใส่ เค ซี ที ที วี หนึ่งพัน บาท ใส่ เค จี Health หนึ่งพัน บาท K-Gemo หนึ่งพัน บาท K-Go หนึ่งพัน บาท ไม่ใช่ ถ้าใส่เดือนละเท่าๆกัน สี่พัน สองพัน หนึ่งพัน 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 ในแต่ละกองเนี่ย มันจะเรียกว่าวิธี DCA ถูกไหมครับ เพราะคุณใส่เงินจำนวนเท่ากันทุกเดือน แต่พอร์ตมันจะไม่นิ่ง แต่ถ้าเป็นลักษณะของ value averaging เนี่ย เราตั้งเป้าว่าพอร์ตจะต้องเป็น สี่สิบ ยี่สิบ สิบ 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 ตลอด เพราะฉะนั้นเงินเราต้องการที่สิ้นเดือนที่เจ็ดเราต้องการเท่านี้ แต่พอสิ้นเดือนที่เจ็ดปุ๊บเนี่ยพอร์ตของเราเพิ่มขึ้นเป็นเท่านี้ก็คือ หนึ่งหมื่นสองร้อยสอง บาท เพราะเราต้องใส่เงินเท่าไหร่ ให้ไปดูในช่องถัดไปนะครับจำนวนเงินที่เราต้องจ่ายซื้อเพิ่มในเดือนที่เจ็ดนะครับ ก็คือสิ้นเดือนที่เจ็ด เห็นไหมครับ ว่าพอร์ตของเราต้องการเป็น สองหมื่น นะครับ แต่ตอนนี้ของเราเนี่ยในเดือนแรกเนี่ยเราเพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งหมื่นสองร้อยสอง บาท เพราะนั้นเราต้องการเติมเงินแค่ เก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทไม่ถึงหมื่นนะครับ เพื่อให้พอร์ตมันเป็น ตามเป้าหมายคือ สองหมื่น เห็นไหมครับ ตามเป้าหมายคือ สองหมื่น เห็นตัวเลขนะครับ แต่พอร์ตของเราสิ้นเดือนที่เจ็ดมันเพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งหมื่นสองร้อยสอง บาท นั่นหมายถึงว่าเราต้องเติมเงิน เราต้องเติมเงินจริงๆเนี่ยเพียงแค่ เก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด และแต่ละกองจะต้องซื้อเพิ่มเท่าไหร่ก็ไม่ยากถูกไหมครับ เพราะดู เอ็น เอ วี สิ้นเดือน และดูเป้าหมายว่าเป็นเท่าไหร่ เช่น K-Fix Plus เราต้องตั้งเป้าไว้ แปดพัน แต่ตอนสิ้นเดือนเนี่ยเรามีไปแล้ว สี่พันเก้า บาท เพราะฉะนั้นที่เราเติมจริงๆเนี่ยก็คือประมาณ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท คือซื้อหน่วยอย่างเงี้ยไม่ต้องเป็นต้องซื้อ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบจุดห้าสี่ นะครับ แต่ท่านสามารถซื้อ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไปเฉลี่ยหน่วยลงทุนให้เราเองว่าจะซื้อกี่หน่วย ท่านคือการซื้อกองทุนมันง่ายตรงนี้แหละครับ เพราะว่าท่านสามารถกำหนดอย่างเช่น เค เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยจากเดิมที่ต้องเติมเงิน สองพัน บาทต่อเดือน ต้องกลายเป็นว่าต้องเติมเงิน สองพันสี่สิบแปด บาท เติมเงินเยอะขึ้นนะครับในเดือนที่เจ็ดเพราะอะไร เพราะหุ้นไทยลงครับ ลงมาเหลือแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด บาท แต่เราต้องการ สองพัน บาท โทษทีครับ เราต้องการ สี่พัน บาทนะครับ เราก็เลยต้องเติมเงินเข้าไป สองพันสี่สิบแปด บาท มากกว่า สองพัน บาท แต่นะกองอื่นก็จะเติมเงินน้อยกว่าพัน เห็นไหมครับ เติมเงินน้อยกว่าพันบาท อย่าง เค ซี ที วี เนี่ยก็เติมเงินแค่ เก้าร้อยสิบสอง บาท ไม่ใช่ หนึ่งพัน บาท อันนี้ก็ เค จี Health ก็เติม เก้าร้อยห้าสิบ บาท ไม่ใช่ หนึ่งพัน บาท เค เจ เอ็ม โอ ก็เติม เก้าร้อยหนึ่ง บาท ไม่ใช่ หนึ่งพัน บาทนะครับ ทำนี้ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเดือนที่เจ็ด เราจะเติมเงินไปเพียงแค่ เก้าพัน เจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท รวมเป็นเงินต้นสะสม ผมใส่เงินต้นสะสมด้วย เพื่อที่จะให้เราได้เห็นภาพชัดว่าเราใส่เงินไปทั้งหมดเท่าไหร่ ปรากฏว่าเดือนนี้เราใส่เงินเข้าไปไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับ รวมเงินต้นสะสมเนี่ยเราจ่ายไปจริงๆ คือ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดหกสี่ บาท แต่ถ้าเป็น DCA เนี่ยเราจะเป็นการเติมเงิน หมื่น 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 เท่ากัน และเงินต้นสะสมเราจะกลายเป็น สองหมื่น บาทนะครับ นี่คือความต่างระหว่าง DCA กับตัว value averaging แต่ข้อดีของ value averaging อยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงนี้ครับ ท่านทำแบบนี้ไปเรื่อยๆทุกๆเดือนครับ ต้องซื้อเดือนละเท่าไหร่ ซื้อเดือนละเท่าไหร่ เป้าหมายเราเพิ่มขึ้นเดือนละหมื่นหมื่นหมื่นเห็นไหมครับหมื่นหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นแต่ละเดือนต้องซื้อเพิ่มเท่าไหร่ โดยการที่จะดู เอ็น เอ วี ก่อนสิ้นเดือน แล้วก็ไปดูว่า เอ็น เอ วี ตรงนี้เราต้องเติมเงินอีกเท่าไหร่เพื่อให้ได้ตามเป้าหมาย เป้าหมายไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงเดือนนี้เดือนที่ สิบเอ็ด ก็ต้องการที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท พอเดือน สิบสอง วันที่ สามสิบเอ็ด เดือน ห้า พอสิ้นเดือนที่วันสิ้นก็คือเดือนที่แล้วแหละครับ ปรากฏว่าเราต้องการเปลี่ยนพอร์ตการลงทุนละนี่คือข้อดีของ value averaging เพราะว่าเรารักษาพอร์ตการลงทุนของเราเนี่ยเอาไว้ ตามสัดส่วนที่เราตั้งเอาไว้เลย แต่พอถึงเดือนนี้ปุ๊บเนี่ยเราเก่งกล้าสามารถแล้วเราสาคือถ้าใครไม่รู้เนี่ยท่านก็ท่านคงพอร์ตเหมือนเดิมเอาไว้นะครับตามความเสี่ยงของท่านแต่บางคนเก่งไงพอเก่งแล้วก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยหุ้นไทยขึ้นเยอะเกินไปหุ้นจีนขึ้นมาแล้ว เราควรลดพอร์ต หรือว่าเราคิดว่าหุ้นจะลงนะคิดว่าเฮ้ยในอนาคต อีกหนึ่งปีข้างหน้าเนี่ยแนวโน้มว่าหุ้นมีโอกาสลดลงจากเงินเฟ้อจากเศรษฐกิจจากวัคซีนที่ไม่ไม่มาตามเป้าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ท่านต้องการลดพอร์ตการลงทุนในหุ้น เช่น ตัว เซ็ต ห้าสิบ ลดลงจาก ยี่สิบ เหลือ สิบห้า เค ซี ซี ที วี ลดจาก สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ ลงมาเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็คง เค จี Health เอาไว้นะครับ แล้วก็ โกก็คงเอาไว้ง่ายๆก็คือลด K เซ็ต ห้าสิบ ลง ลดหุ้นลง หุ้นไทยนะครับ ลง ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดหุ้น เค ซี ซี ที วี คือหุ้นจีนลง ห้าเปอร์เซ็นต์ ลดลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ไปเติมใน K-Fix Plus ใช่ไหมครับ ลงไปทุนในตราสารหนี้เพื่อลดความเสี่ยงในพอร์ตหุ้น ก็ลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลเพิ่มขึ้นจาก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายคือลดหุ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไปเพิ่ม ตัวตราสารหนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ พอเราได้ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าเดือนสิ้นเดือนที่ห้าเนี่ยเราต้องการพอร์ตเป้าหมายของเราคือ แสนสอง แล้วเราต้องการเปลี่ยนพอร์ตการลงทุนตามสัดส่วนด้วย เพราะนั้นแสนสอง K-Fix Plus ของเราเราต้องเติมให้ได้ในวันที่ สามสิบเอ็ด เดือน ห้า เราต้องการเติมให้ได้ หกหมื่น นะครับ เติมให้ได้ หกหมื่น แล้วนะครับ เพราะว่าเราต้องการลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ไม่ใช่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ละ ส่วน K เซ็ต ห้าสิบ เราลง ยี่สิบ เหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราต้องนะครับมีเงินในพอร์ตใน K เซ็ต ห้าสิบ ลงมาเหลือ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับ จากเดิม สองหมื่นสองพัน เห็นไหมครับ เพราะลงทุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราลงมาเหลือ หนึ่งหมื่นแปดพัน เช่นเดียวกัน เค ซี ซี ที วี เราก็ต้องลงมาเหลือ หกพัน ส่วน เค จี Health ก็ขึ้นมา หนึ่งพัน เท่าเดิมคือ หนึ่งหมื่นสองพัน K Gemo ก็เท่าเดิม หนึ่งพัน ในเดือนถัดมา เห็นไหมฮะ พอมันปรับพอร์ตปุ๊บเราก็จะรู้ว่าเป้าหมายในแต่ละสินทรัพย์เป็นเท่าไหร่ พอเรารู้ว่าเป้าหมายแต่ละสินทรัพย์เป็นเท่าไหร่ เรารู้ว่า เอ็น เอ วี ของสิ้นเดือนห้าเป็นเท่าไหร่ ถูกไหมครับ เนี่ยสิ้นเดือนห้า มันอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท เราต้องการแสนสอง เราต้องเติมเงินเข้าไปแน่ๆนะครับ ประมาณเกือบหมื่นบาท เดือนนี้ก็เติมไม่ถึงหมื่นเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราจะเติมเงินไม่เท่าไม่เท่ากันแล้ว เราจะเติมเงินด้วยสัดส่วนใหม่ครับ จากเดิม K-Fix เนี่ยเราเติมเงินไม่กี่บาท กลายเป็นว่าเราเพิ่มสัดส่วนไป สิบเปอร์เซ็นต์ เงินที่เติมในเดือนในเดือนที่ห้านะครับ กลายเป็นว่าเราต้องเติม หมื่นห้า หมื่นหกพัน แล้วเห็นไหมครับ เราต้องขาย เซ ห้าสิบ เพราะเราลดสัดส่วน เราก็ขาย K เซ็ต ห้าสิบ เนี่ย สี่พันสองร้อย ขาย เค ซี ซี วี ประมาณ ห้าพันห้าร้อย แล้วก็คงซื้อ เค จี Health K Gemmo K Go ประมาณนี้นะครับ ปรากฏว่าเดือนนี้เดือนห้าเราใส่เงินไป เก้าพัน บาทนะครับ เพราะว่า เอ็น เอ วี เนี่ยของเดือนห้าเนี่ยสิ้นเดือนห้ามันอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าร้อยสี่สิบหก บาท เราต้องการเติมให้เป็นแสนสองเราก็เติมเงินมาไม่ครบนะครับ เติมเงินมาแค่ เก้าพัน บาท เพื่อให้ได้เป็นแสนสองนะครับ ก็พูดง่ายๆตอนนี้เงินต้นสะสมของเราเนี่ย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน แต่ เอ็น เอ วี ของเราเนี่ยอยู่ที่แสนสองเพราะฉะนั้นเรากำไรนะครับ เรากำไรนะครับเพราะเราใส่เงินมาแค่แสนหนึ่งนะครับ เราใส่เงินมาจริงๆแค่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเท่านั้นเอง นี่คือการปรับพอร์ตนะครับ แล้วจากนั้นไปท่านก็ทำเดือนต่อไปท่านก็ทำเหมือนเดิมครับ ซึ่งยังไม่มานะครับ เดือนหกยังไม่สิ้นเดือน ท่านก็เอาไปเติมตัวเลขนะครับว่า เอ็น เอ วี สิ้นเดือนจะเป็นเท่าไหร่ ซึ่งท่านก็ไปดูในแอปของท่านได้เลย แล้วก็เอามาลบกับ เอ็น เอ วี เป้าหมาย ซึ่งเป็นสัดส่วนใหม่แล้วนะ ลบมาเสร็จปุ๊บเนี่ยท่านก็จะได้ว่าที่ท่านต้องซื้อเนี่ยเท่าไหร่อยู่ในช่องถัดไป แค่นี้เองฮะ แต่ในตารางนี้เนี่ยมันจะมีช่องที่เป็นจำนวนหน่วยด้วยนะครับจำนวนหน่วยด้วยซึ่งให้ละเอียดขึ้นจำนวนหน่วยเห็นไหมครับมีตั้งสี่จุดทศนิยมเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านสามารถที่จะลงเงินได้ค่อนข้างเป๊ะๆพอสมควรนะครับ แล้วก็ในส่วนของข้างหน้าก็จะเป็นจำนวนตัว เอ็น เอ วี ต่อหน่วย ซึ่งท่านไม่ต้องเติมก็ได้นะครับ ท่านเติมเฉพาะ ในส่วนที่ผมไฮไลท์สีตรงนี้เอาไว้นะครับว่า เอ็น เอ วี เป้าหมายเราเท่าไหร่ ปรับพอร์ตแล้วต้องเป้ามีเป้าหมายเท่าไหร่ เอ็น เอ วี สิ้นเดือนเป็นเท่าไหร่ ดูในแอปของเราได้ ดูในคอมพิวเตอร์ของเราได้ แล้วเราต้องเติมเงินเท่าไหร่ เพื่อให้ได้ตามเป้าหมายของเรา แค่นี้เองฮะ เพราะฉะนั้นสังเกตให้ดีนะครับ value averaging เนี่ยจะปรับพอร์ตการลงทุนค่อนข้างง่าย แต่สิ่งหนึ่งซึ่งต้องระมัดระวัง ไม่ใช่ระมัดระวัง สิ่งหนึ่งที่เป็นข้อจำกัดนิดนึงก็คือว่า เอ็น เอ วี ณ สิ้นเดือนเนี่ย เป็นเท่านี้ก็จริง แต่เวลาท่านซื้อ แต่เวลาท่านซื้อ หุ้นเนี่ย เวลาท่านซื้อกองทุนเนี่ย มันจะเป็น เอ็น เอ วี ของสิ้นวันถัดไป <laughs> เข้าใจไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ็น เอ วี มันจะไม่เป๊ะ หรือเงินที่ท่านใส่เข้าไปเนี่ย บางทีมันจะไม่เป๊ะ แต่มันก็จะไม่เพี้ยนเยอะ เพราะ เอ็น เอ วี ที่เราได้เนี่ยมันคือของเมื่อวาน แต่ เอ็น เอ วี ที่เราจะซื้อคือของวันนี้ เพราะฉะนั้นบางทีมันใส่เงินไปปุ๊บเนี่ย มันอาจจะได้ตัวเลขไม่ได้อย่างที่เราต้องการพอร์ตของเราแสนสองมันอาจจะได้แบบ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะไม่ได้เป๊ะขนาดนั้น อันนี้อาจจะเป็นข้อจำกัดแต่ก็คิดซะว่าเดือนนี้ได้ได้ได้เพิ่มเดือนนี้เดือนต่อไปได้ลดก็คือแบบมันก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปได้ แต่ว่าการเปลี่ยนแปลง เอ็น เอ วี แค่วันเดียวมันก็จะมีผลต่อพอร์ตของเราเนี่ยค่อนข้างน้อย เพราะฉะนั้นสังเกตให้ดีว่า DCA กับ Value Averaging เนี่ยมันมีข้อดีคล้ายๆกันถูกไหมครับ ก็คือความมีวินัยในการเติมเงินเข้าไปในพอร์ต แต่ value averaging เนี่ยมันมีข้อดีตรงที่ว่าเราสามารถที่จะจัดพอร์ตการลงทุนตามที่เราต้องการได้เป๊ะกว่าวิธี DCA นะครับ แล้วก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนพอร์ต ก็คือเปลี่ยนเป็นการถือพอร์ตหุ้น พอร์ตพันธบัตรรัฐบาล หรือว่าจะทองคำปรับลดปรับเพิ่มเนี่ยจะทำได้ง่ายกว่านะครับ เพราะว่ามันเป็นเป็นการตั้งเป้าหมายที่ค่อนข้างชัดเจน และพอร์ตมันจะนิ่ง แต่ถ้าเป็น DCA เนี่ยเติมเงินเท่าๆกันทุกเดือนเนี่ยสัดส่วนของพอร์ตจะไม่นิ่ง มันจะเพี้ยนไปตามราคาหุ้นที่เปลี่ยนแปลงไป แต่ถ้าเป็น value averaging เนี่ยพอร์ตการลงทุนก็จะเน้นไปที่เป้าหมาย มันจะไม่เพี้ยน พอสิ้นเดือนเราปรับทีมันก็จะกลับเข้ามาที่พอร์ตการลงทุนตามที่เราต้องการ เพราะนี่คือข้อได้เปรียบของ value averaging เพราะนั้นผมอยากจะให้ทุกคนเอาไปประยุกต์ใช้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นกองทุนอย่างเดียว อาจจะเป็นหุ้นรายตัวเข้าไปอยู่ในนี้ด้วยก็ได้แต่หุ้นรายตัวข้อจำกัด ถึงแม้ว่าจะข้อจำกัดไม่เหมือนกับกองทุน กองทุนเนี่ยเราเวลาจะซื้อเราต้องได้ เอ็น เอ วี วันถัดไปนะครับก็คือซื้อได้ราคาวันถัดไปแต่หุ้นเนี่ยมันซื้อได้เรียลไทม์แต่ข้อเสียของของของหุ้นก็คือจำนวนหน่วยที่เราซื้อมันจะได้ไม่เป๊ะ แต่ถ้าเป็นกองทุนเนี่ยมันจะเป๊ะ เพราะฉะนั้นถ้าท่านยังไม่มีความรู้ในเรื่องของการจัดพอร์ตการลงทุนเป็นหุ้นรายตัว ผมคิดว่ากองทุนเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีและและดีมากสำหรับวิธี value averaging นะครับ แต่สำคัญนะครับ อย่าเข้าใจผิด VA กับ DCA มีข้อดีในเรื่องของวินัยในข้อในเรื่องดีในเรื่องของการที่เราอดทนในการที่จะเติบโตไปกับสินทรัพย์ แต่ย้ำนะครับ ยังไงต้องไม่ว่าจะวิธีไหนก็ตามจะ DCA VA หรือจะวิธีการลงทุนแบบไหนสไตล์ เอ็ม ไอ สไตล์ VI สไตล์อะไรก็แล้วแต่สำคัญเราต้องเลือกสินทรัพย์ที่ถูกเลือกสินทรัพย์ที่มี value ที่จะเพิ่มขึ้นในอนาคต ซึ่งท่านสามารถที่จะไปเลือกซื้อแบบ VI ได้ก็ไปดู playlist ของการลงทุนสไตล์ value investor ลงทุนกองทุนท่านก็ไปดูในเรื่องของอิสรภาพทางการเงิน หรือว่าจะเป็น momentum investor ซึ่งแต่ momentum investor ปกติจะไม่ค่อยจัดพอร์ต <laughs> นะครับ ก็ไปดูได้ใน playlist momentum investor ได้นะครับ ผมทำเอาไว้ใน Vee Investment Academy ทั้งหมดแล้วนะครับถ้าท่านชอบสไตล์การสอนหนังสือแบบนี้นะครับ แล้วอยากสนับสนุนช่องของผมในการทำคลิปนะครับ เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปเนี่ย ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ โอเค ขอให้ทุกคนลงทุนอย่างมีความรู้นะครับ แล้วก็มีอิสรภาพทางการเงินกันทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ลาก่อนครับ สวัสดีครับ